สวัสดีค่ะ Topsibian บนโลกเรานอกจากสถานที่สวยๆใหญ่อลังการแล้ว ยังมีอีกหลายแห่งที่ถูกทิ้งให้รกร้างว่างเปล่า แต่นอกจากความหลอนน่าสะพรึงแล้ว ยังซุกซ่อนสารพัดสิ่งชวนอึ้งไว้เพียบ ตั้งแต่เงินสด ตู้เซฟ ไปจนถึงรถหรูราคาแพง โห แค่เริ่มก็น่าสนใจแล้ว ที่เหลือจะมีอะไรอีก อยากรู้ตามไปดูกันเลย
นี่คือ TopSib Box กล่องขนมแสนอร่อยส่งตรงจากญี่ปุ่น ใน TopSib Box ขนมแต่ละอย่างมีเอกลักษณ์และอร่อย เช่นคิทแคทมะม่วง คิทแคทราสเบอร์รี่ cookie and cream หรือเบอร์เกอร์ ดี ไอ วาย ทำเอง และอื่นๆอีกมากมาย yum กินตอนดู Netflix ในออฟฟิศหรือเป็นของขวัญให้คนที่คุณรัก มันต้องมี ในแต่ละเดือน แล้วจับคู่ขนมมีเอกลักษณ์และรสชาติใหม่ๆ ใน TopSib Box ด้วย ดังนั้นสั่งซื้อกล่องของเราผ่านไลน์แอด at topsib at topsib at topsib ลิงก์ใต้ description
มัมมี่ฉลาม ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าวันหนึ่งเราจะได้มาพบเจอกับซากมัมมี่ของฉลามจริง ในสถานที่รกร้าง โดยมันถูกทิ้งเอาไว้ในตู้เซฟของในพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำแห่งหนึ่งในสเปน สภาพกำลังอ้าปากเหมือนกำลังจะงาบอะไรสักอย่างเข้าปาก สร้างความสะพรึงให้กับคนที่เข้ามาเห็นเป็นอย่างยิ่ง นอกจากนี้ยังมีซากหมึกเน่าอยู่ในโถแก้วซึ่งแตกเป็นเสี่ยงๆซากหอยตัวเล็กตัวน้อย รวมไปถึงหุ่นหมึกยักษ์สภาพยับเยินตาโบด้วยทั้งนี้สาเหตุที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำแห่งนี้ต้องปิดตัวและปล่อยทิ้งร้าง เป็นเพราะในปี สองพันสิบสี่ เกิดคลื่นยักษ์ความสูง สิบสาม เมตร ซัดเข้าทำลายสถานที่จนพังเสียหาย แม้เจ้าหน้าที่จะพาสัตว์น้ำตัวอื่นอพยพออกไปได้ทัน แต่พอเหลือซากเหล่านี้เอาไว้ ก็แอบเศร้าใจเหมือนกันนะ เงินสด เรื่องมันก็มีอยู่ว่า หลังจากที่ผู้ร้ายรายหนึ่งถูกจับและตัดสินคดีข้อหาปล้นรถหุ้มเกราะในช่วงปี สองพันสิบสี่ ตอนนั้นตัวเขาและพรรคพวกได้เงินไปมหาศาลแต่ไม่มีใครรู้ว่าไปเก็บไว้ที่ไหน จนในที่สุดทาง เอฟ บี ไอ ก็พบในถังขยะบ้านหลังหนึ่งที่แคลิฟอร์เนีย มูลค่ากว่า สองล้านแปดแสนบาท และอีกหนึ่งปีต่อมา ก็พบในบริเวณเดียวกันอีกเกือบ ยี่สิบ ล้านบาท เพื่อให้ศรีภรรยามาเอาไป แต่เสียใจด้วยที่เจอก่อน ผู้สาวก็เลยอด ขณะที่ผู้ร้ายก็ถูกนำตัวไปรอรับโทษต่อในคุกเลย ห้า ปีนอๆและไม่ใช่แค่ที่นี้เท่านั้น หน่วยต่อต้านการทุจริตที่ไนจีเรีย ได้รับแจ้งว่ามีคนพบหญิงสาวใส่เสื้อผ้าเก่าๆแอบหิ้วกระเป๋าใบใหญ่เข้าออกอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งที่ไม่มีใครอยู่ แถวแถวลากอส และเมื่อเข้าไปตรวจสอบก็ถึงกับช็อก เพราะเจอเงินสดกว่า หนึ่งพันสี่ร้อยสิบเก้า ล้านบาท เก็บไว้อย่างเรียบร้อยในตู้หลังแผงไม้ของเสื้อผ้า ภายในห้องนอนอีกทีนึง แหม ลึกลับซับซ้อนดีแท้ บุกติเวรอน ไม่น่าเชื่อว่าซูเปอร์คาร์อย่างบุกติเวรอน ราคาคันละเป็นสิบสิบล้านบาท จะกลายเป็นหนึ่งในสิ่งที่ถูกพบ หลังจากโดนใครสักคนปล่อยมันให้นอนนิ่งอยู่ที่รัสเซียมาเป็นเวลานาน และด้วยความที่มันเป็นหนึ่งในรถหรูราคาแพง จึงกลายเป็นที่ถกเถียงกันถึงสาเหตุที่ทำให้มันถูกทิ้งไว้ที่นี่ ยังไงก็ตาม คนส่วนใหญ่ออกความคิดเห็นว่า เจ้าของรถคันนี้คงพาไปจุกกับรถคันอื่น จนเกิดความเสียหายขึ้น แต่ก็ขี้เกียจนำไปซ่อม ก่อนจะปล่อยทิ้งไว้แล้วก็ลืมไปเลยว่าเคยมี และไม่ใช่แค่คันนี้คันเดียวนะมีคนไปพบปกติเวรอนอีกคันหนึ่งถูกจอดทิ้งไว้บริเวณลานจอดรถใต้ดินแห่งหนึ่งในกรุงมอสโก สภาพฝุ่นเกาะเกรอะรัง สืบไปสืบมา พบว่ามันเคยถูกเจ้าของนำไปขับตามปกติ ก่อนที่จะจอดทิ้งไว้ที่นี่ แล้วบินไปต่างประเทศไม่กลับมาเหลียวแลมันอีกเลย แหม น่าเสียดายจริงๆ ต้องรวยเบอร์ไหนถึงจะทิ้งรถหรูได้เนี่ย ซากจักรยานในสวนหลังบ้าน ใครเห็นเป็นต้องร้องโอ้โห ตาโตเป็นไข่นกกระจอกเทศว่านี่มันคืออะไรกันคะเนี่ย สุสานจักรยานหรืออย่างไร แต่แอดขอเฉลยเลยแล้วกันว่าที่เห็นจาก Google Earth น่ะ มันคือสวนหลังบ้านของชายวัย ห้าสิบสี่ ปีคนหนึ่งที่ถูกตำรวจจับกุมไปก่อนหน้านี้ ส่วนสาเหตุที่เขาโดนจับนั้น เป็นเพราะถูกเพื่อนบ้านเรียกร้องว่าหลังบ้านของเขาเต็มไปด้วยจักรยานจำนวนมาก แถมยังมีน้องหนูตัวจี๊ดวิ่งสวนสนามกันให้ควักอีก และเมื่อเจ้าหน้าที่ทำการตรวจสอบก็ต้องอึ้งแรง เมื่อพบว่าที่นั่นมีจักรยานสุ่มทับกันอยู่เป็นจำนวนมากกว่า ห้าร้อย คัน ซึ่งทั้งหมดล้วนแต่ขโมยมาทั้งสิ้น และสะสมไว้นานกว่า ห้า ปี โหย อะไรกันคะเนี่ย แบบนี้คุณตำรวจคงต้องไต่สวนข้อหาเพิ่มเติมแล้วนะคะ ตู้เซฟลึกลับในคฤหาสน์ หลังจากได้มีการทุบคอนกรีตเพื่อรื้อคฤหาสน์หลังเก่าในไมอามี่ พวกเขาก็พบกับตู้เซฟปริศนาสีขาวที่ซุกซ่อนไว้ในกำแพงคอนกรีตบริเวณทางเข้าคฤหาสน์ แต่ที่อึ้งไปกว่าก็คือ คฤหาสน์หลังนี้เคยเป็นของปาโบเอสโคบา เจ้าพ่อการค้าผิดกฎหมายชาวโคลอมเบียนะสิ ดังนั้นของในตู้เซฟนี้ก็ชวนลุ้นระทึกไม่หยอกว่ามันจะเป็นของมีค่า พวกเพชรหรือทองคำที่แอบซุกซ่อนเอาไว้หรือเปล่า แต่ก็แน่ล่ะ หลังจากที่ข่าวลือแพร่ออกไป ก็มีหัวขโมยที่หวังรวยทางลัด แอบมาขโมยแล้วหนึ่งตู้ ขณะที่อีกตู้หนึ่งทางเจ้าของใหม่ได้เก็บรักษาเอาไว้แล้ว และตอนนี้พวกเขาก็ยังไม่ได้เปิดดูว่าสรุปแล้วอาชญากรเลื่องชื่อเก็บอะไรไปบ้าง แต่ที่แน่ๆต้องแอบไว้ก่อน เดี๋ยวโดนจิกไปอีกนะสิ ตุ๊กตาหลอนในบ้าน การซื้อบ้านต่อจากคนอื่นอาจจะต้องระวังให้ดี ไม่อย่างนั้นอาจจะได้ของแถมเหมือนกับชายคนนี้ที่ตัดสินใจซื้อบ้านมือสองในลิเวอร์พูล แต่หลังจากเดินสำรวจรอบๆก็ต้องช็อกกับสิ่งที่เห็น เพราะในโพรงเล็กๆ ซึ่งมีการฉาบขึ้นเป็นกำแพงใต้บันได มีตุ๊กตาผ้าพร้อมโน้ตเสียบเอาไว้ ในนั้นกล่าวว่ามันได้เป็นผู้ลงมือสังหารเจ้าของบ้านคนเก่า เพราะไม่ชอบที่พวกเขาร้องเพลงอย่างสนุกสนาน โอ้โห เป็นการรับน้องที่น่าขนลุกสุดๆไปเลย แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังคงตัดสินใจที่จะอยู่บ้านหลังนี้ต่อไป และมองว่ามันเป็นเพียงเรื่องขบขันเท่านั้น ขณะที่อีกแห่งหนึ่งนั้นแอดไม่กล้าขำเลยค่ะ เพราะตุ๊กตาในบ้านร้างกลางป่าแห่งนั้น ถูกวางทิ้งกระจัดกระจาย หลายตัวไม่มีหัว ขณะที่บางตัวอยู่ข้างกิโยติน ซึ่งเป็นแท่นประหารขนาดเล็ก ชักไม่แน่ใจซะแล้วว่าที่นี่จะเป็นสถานที่สำหรับทำพิธีกรรมอะไรบางอย่างหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆก็คือ ใครอย่าชวนแอดไปสำรวจเชียวละ งานนี้ขอผ่านยาวๆเลยจ้า เซฟนิรภัยใต้พื้นบ้าน เป็นอีกหนึ่งครั้งที่มีการค้นพบเซฟนิรภัยใต้พื้นบ้าน โดยเรื่องราวครั้งนี้เกิดขึ้นที่แอริโซนาในปี สองพันสิบห้า สองสามีภรรยาคู่หนึ่งกำลังอยู่ในช่วงรีโนเวทครัวในบ้านใหม่ ก่อนที่พวกเขาจะได้เจอกับเซฟนิรภัยถูกวางไว้ใต้หินปูกระเบื้องในครัว อันที่จริง ในช่วงแรกที่ย้ายมาอยู่ในบ้านหลังนี้ คนทั้งคู่เคยเจอกับกระดาษที่มีการเขียนรหัสผ่านของอะไรสักอย่างหลังตู้ยา ด้วยความสนใจ ทั้งคู่จึงเก็บมันไว้ก่อน กระทั่งได้เจอกับเซฟใบนี้ หลังจากที่ใส่รหัสผ่านและเปิดออก พวกเขาก็ได้เจอกับเงินเป็นจำนวนราวหนึ่งล้านสองแสนบาท และข้าวของอย่างอื่น อาทิ ภาพถ่ายของวัตถุแปลกตา ขวดเครื่องดื่มปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ หนังสือ รวมไปถึงรูปถ่ายเกรกอรี่เพก นักแสดงชื่อดังในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ เป็นต้น ดูเหมือนว่านี่จะเป็นแคปซูลกาลเวลา เก็บเรื่องราว และบอกเล่าความทรงจำของเจ้าของบ้านเก่าได้ดีทีเดียวเลยล่ะ ว่าไหม ฟันแมมมอธ หลังจากที่สามีภรรยาคู่นี้ได้ย้ายเข้าไปอาศัยที่แม็กพายคอตเทจในปี สองพันสิบเก้า พวกเขาก็พบกับหินที่มีหน้าตาประหลาดขนาดใหญ่ วางอยู่ใกล้กับกระถางต้นไม้ในสวน ตอนแรกทั้งคู่ต่างก็ไม่ได้สนใจกับมันมากนัก กระทั่งพวกเขาได้ไปเห็นฟอสซิลฟันของแมมมอธที่พิพิธภัณฑ์ซิดมาร์ท และเริ่มเอะใจว่า เออ มันช่างคล้ายกับหินที่บ้านจังเลยเนอะ เลยติดต่อเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องให้เข้ามาตรวจสอบ พอรู้เท่านั้นแหละ ช็อก เพราะมันคือฟันกรามส่วนล่างของแมมมอธจริงๆ แถมยังมีขนาดใหญ่เอาเรื่อง ความยาว สามสิบแปดจุดหนึ่ง เซนติเมตร และน้ำหนักราวๆ ห้าจุดห้า กิโลกรัม ถือว่าใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยพบมาในตอนนั้นเลยค่ะ เรียกได้ว่าเป็นการพบเจออันน่าทึ่งอย่างแท้จริง และไม่มีใครรู้เลยว่าสิ่งนี้มานอนเล่นอยู่ในสวนของที่นี่มานานแค่ไหนแล้ว ทองคำในอาคารหลังเก่า ช่างเป็นการค้นพบที่โชคดีอะไรเช่นนี้ กับการพบทองคำจำนวนมาก ถูกซุกเก็บไว้ในอาคารเก่าชั้นสามย่านใจกลางเมืองโมเร่ประเทศฝรั่งเศส ซึ่งในอดีตอาคารหลังนี้เป็นของครอบครัวหนึ่ง ต่อมาหลังจากที่เจ้าของอาคารคนสุดท้ายเสียชีวิตลง ญาติของพวกเขาก็เสนอขายอาคารหลังนี้ ให้กับทางศาลากลางในราคาราวๆ สี่ล้านแปดแสนบาท แต่หลังจากที่ทางเทศมนตรีรับซื้ออาคารหลังนี้ไปแล้ว พวกเขาก็ต้องอึ้งกับสิ่งที่พบในกระป๋องสามใบ เต็มไปด้วยทองคำแท่งและเหรียญทอง มูลค่ารวมแล้วกว่า ยี่สิบสอง ล้านบาท โดยส่วนหนึ่งถูกพบบริเวณด้านหลังชั้นวางที่เต็มไปด้วยฝุ่น และอีกส่วนเจออยู่ในตู้เซฟที่ซ่อนเอาไว้หลังกล่องตู้เสื้อผ้า โดยพวกเขากล่าวว่าจะนำไปใช้ในโครงการสาธารณะต่างๆของเมืองต่อไป สมบัติลับห้องใต้หลังคา ดูดี้ ชแลตเนอร์ ชายชาวเยอรมันวัย แปดสิบ ปี ตัดสินใจเดินทางมายังบ้านหลังเก่าของครอบครัวที่เช็กสโลวาเกีย หลังจากเคยอพยพออกไปในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า เมื่อย้อนกลับมาก็พบว่าบ้านของเขาถูกเปลี่ยนเป็นโรงเรียนอนุบาลเรียบร้อยแล้ว แต่เมื่อลองเดินสำรวจภายในบ้านอีกครั้ง เขาก็ต้องอึ้ง เมื่อพบว่าข้าวของ ทรัพย์สิน และสมบัติต่างๆที่พ่อของเขาซ่อนไว้อย่างยาวนาน ยังคงอยู่ในสภาพดี ที่สำคัญยังอยู่ที่เดิม น่าเสียดายก็ตรงที่ลูดี้ไม่สามารถนำของพวกนั้นกลับไปได้ เนื่องจากทางรัฐบาลได้จัดการนำสมบัติทั้งหมดไปส่งมอบและเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์แทน แต่เอาเถอะ อย่างน้อยความทรงจำทั้งหมดก็ยังคงอยู่กับตัวเขานั่นนะ ขุมทรัพย์ลับแห่งบ้านไร่ เป็นเรื่องที่ผู้คนให้ความสนใจกันไม่น้อยสำหรับเรื่องราวของผู้ใช้ Reddit รายหนึ่งที่ออกมาเล่าว่าตัวเองได้รับมรดกตกทอดเป็นบ้านไร่หลังเก่าจากปู่ย่าตายายที่อาศัยในชนบทของเทนเนสซี เมื่อเขาตัดสินใจทำความสะอาดบ้านไร่หลังนั้น ก็พบกับตู้เซฟลับอยู่ใต้บันไดในบ้าน หลังจากลองพยายามงัดอยู่นาน ในที่สุดตู้เซฟก็เปิดออกจนได้ สิ่งที่อยู่ด้านในเต็มไปด้วยเหรียญสะสมต่างๆจำนวนมาก และเงินสดอีกจำนวนหนึ่ง รวมถึงนาฬิกาข้อมือ และอัญมณีอีกส่วนหนึ่งด้วย แต่ดูเหมือนการค้นพบจะไม่จบเพียงเท่านี้ เพราะเมื่อกาลเวลาผ่านไป เขาก็ได้พบเจอกับคลังปืนพกเล็กๆ และเงินอีกจำนวนหนึ่งจากการขนย้ายเฟอร์นิเจอร์บางส่วนในบ้าน เรียกว่าเป็นการหาสมบัติที่มหัศจรรย์สุดๆ ต้องกราบขอบพระคุณปู่ย่าตายายในท่าเบญจางคประดิษฐ์จริงๆค่ะ
ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ